وين قضيناها راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติ ความปราณี ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังชมรายการผู้ก่อตั้งพบพี่น้องมุสลิม ในวันนี้นะครับ พี่น้องครับ ผมมีหน้าที่ที่จะมาขอบคุณพี่น้องมารายงานให้พี่น้องทราบ แล้วก็มาแจ้งความคืบหน้าความเป็นไปของ มูลนิธิฮัมซะห์ TMTV โรงเรียนศาสนูปถัมภ์ให้พี่น้องทราบทุกวันเสาร์นะครับ เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้อยู่นะครับ ไปอยู่ที่ดูไบแล้วก็โซมาเลียเพื่อที่จะไปทำธุรกิจ ต่างประเทศนะครับ ประเทศไทยขณะนี้การค้าขายก็แย่พอสมควร ตลาดส่งออกนั้นการส่งออกของประเทศไทยนั้นรู้สึกว่าจะตกต่ำมากนะครับ ปีนี้อาจจะติดลบก็ได้ ผมก็เป็นชาวไทยคนหนึ่งนะครับ คนไทยคนหนึ่งก็เลยพยายามจะออกไปข้างนอกไปหาตลาดเมืองนอก เพื่อที่จะเอาสิ่งของต่างๆของเราเองที่ TMTV เองมีอยู่ก็คือ สามสมุดนะครับ อาหาร แช่แข็ง อาหาร สำเร็จรูป สามารถที่จะ แช่แข็งไปเก็บไว้เป็นปี แล้วก็พอจะกินก็เอาใส่ไมโครเวฟแล้วก็ทำให้ สุกหรือว่าร้อนได้ภายใน 2 นาที ก็เรียกฟาสต์ฟู้ดแล้วครับ ขณะนี้เป็นเทรนด์ที่ทุกคนใช้บริการอยู่นะครับ ผมก็ออกไปหาตลาดและอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งพี่น้องก็คงรู้อยู่แล้วว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ พี่น้องครับ เรื่องกองทุนออมทรัพย์อิสลาม TMTV ที่ประกาศปิดไปเมื่อประมาณสัก 25 วันที่แล้ว 20 วันที่แล้ว ช่วงที่เราเปิดหมู่บ้านไทยมุสลิมนะครับ ก็จบสมบูรณ์เรียบร้อย มีเสียงเรียกร้องมาว่า มีจะทำเปิดเมื่อไหร่ เปิดยังไง เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ ขณะนี้ยังไม่มีความคิดที่จะเปิดกองทุน เขาเรียกมุดอระบะห์นะครับ มุดอระบะห์ของเรานั้นปิดเรียบร้อยไปแล้วที่ 600 ล้าน โดยมี เงินจากประเทศอาหรับนั้นเซ็นสัญญาไว้ประมาณ 206 ล้านก็คือเข้ามาหุ้นที่หมู่บ้านจัดสรรแล้วครับ หมู่บ้านจัดสรรคือหมู่บ้าน ที่เราเรียกว่าหมู่บ้าน ไทยมุสลิมหนองจอกนะครับพี่น้องโครงการนี้ผมต้องขอบคุณพี่น้องจริงๆที่ให้ความสนใจที่มาเยี่ยมทุกคนเลยนะครับพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมที่เข้ามาดูหนึ่งเพื่อมาดูว่าทำสำเร็จเรียบร้อยตามที่โฆษณาไว้ไหมตามที่เล่าให้ฟังไหมหรือว่ามันเป็นของปลอมก็หลายคนมาแบบนั้นนะครับหลายคนมาด้วยจิตใจที่อยากจะ หาหมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งที่มีความสงบ ที่เป็นลักษณะของหมู่บ้านที่มีความพร้อม มีมุสลาอยู่กลางน้ำมีสระว่ายน้ำแยกหญิงแยกชายบ้าน ที่กระทัดรัดไม่แพงเกินไปนักบนเนื้อที่ที่โออาใหญ่พอสมควรนะครับพี่น้องบ้านหมู่บ้านของเรานี่อยู่บนพื้นที่มินิมัมก็คือ100ตารางวา เหตุผลว่าหลายคนถามว่าทำไมไม่ทำ60ตารางวาเหตุผลของมันคือหนึ่งในแง่ของกฎหมายมันไม่ได้ตรงนั้นเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับเพราะงั้นมันเหมาะสมกับการอยู่จริงๆแล้วก็ อันนี้เหมาะสมสำหรับครอบครัว ที่มีรายได้ระดับปานกลางหรือมากขึ้นไปหรือว่าสำหรับผู้ที่สนใจในการจะลงทุนเพื่อที่จะซื้อไว้ในการลงทุนแล้วก็เอามาให้กับ ทางมูลนิธิฮัมซะห์ซึ่งองค์กรก็มีองค์กรอีกองค์กรหนึ่งจะเข้าไปบริหารจัดการเหมือนกับที่ชาวต่างชาติซึ่งกำลังขณะนี้กำลัง เตรียมพร้อมที่จะตั้งบริษัทแล้วก็ซื้อบ้านนี้ก็ประมาณสัก10-30 หลังแล้วครับ เพื่อที่จะเอาบ้านเหล่านี้30หลังนี้มารับ ญาติพี่น้องของเขามารับหรือว่ามาดูแลตัวของเขาเองหรือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับผมอธิบายเรื่องหลักการ ซื้อบ้านเพื่อการลงทุนของหมู่บ้านไทยมุสลิมนี่นะครับเพราะว่า เรากำลังจะสร้างโรงพยาบาลในอนาคตต่อไปและการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นก็ ถึงว่าขณะนี้ยังเงียบอยู่นะครับแต่สถานการณ์บ้านเมืองผมก็คิดว่าคงไม่แย่ไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะงั้นโอกาสที่จะพัฒนาโอกาสที่จะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นโอกาสที่จะมีคนต่างชาติที่จะเข้ามาใช้บริการแบบโฮมสเตย์นะครับหมายความว่ามาอยู่ที่บ้านแทนที่จะไปอยู่ในโรงแรมแล้วจ่ายในราคาแพงโรงแรมนะครับพี่น้องหาก หรูๆเหมือนกับบ้านเราที่เราทำอยู่ในขณะนี้หนึ่งห้องก็น่าจะเป็น ห้องละสัก 3,000 3,500 นะครับแต่ของเราบ้านทั้งหลัง นั่นหมายความว่ามีห้องนอน3ห้องนอนมีห้องนั่งเล่นมีห้องครัวมีบริเวณบ้านเราคิดประมาณ 3,000 บาท พี่น้อง 3,000 บาทถ้าเราให้เช่าต่างชาติเช่าก็ 3,000 บาทถ้าทำได้30 วันก็ 90,000 90,000 หักค่าบริหารจัดการค่าดูแลไปสัก 35% 35,000 พี่น้องก็จะเหลือประมาณสัก 55,000 บาท นั่นคือ สิ่งที่เรามองไว้นะครับแต่ว่า ถ้าหากได้ไม่เต็มนั้นก็ลดหลั่นลงไปว่ารายได้มันประมาณเท่าไหร่พี่น้องหากเราดูว่ารายได้สักเดือนละสัก 25,000 30,000 มันก็พอกับเงินที่เรา จะส่งจะผ่อนกับธนาคารนะครับจริงๆแล้วปีแรกของธนาคารนั้นผมจำสถิติได้ว่าถ้าหากซื้อบ้านชั้นเดียวดาวไป 10% ที่เหลือผ่อนกับธนาคารรู้สึกว่าเดือนละ10,000 กว่าบาทเองนะครับประมาณ 14,000 15,000 ผ่อนกับธนาคารiBank นะครับ Islamic Bank ที่ของประเทศไทยนี่แหละครับก็ <coughs> วิธีทำก็คือพอเราทำบ้านเสร็จปุ๊บเราก็ขาย เราหมายความว่า องค์กรนะครับ บริษัทเราก็คือชื่อว่า TMTV Real Estate ก็จะขายบ้านให้กับ ธนาคาร iBank นะครับแล้วก็พี่น้องก็ไปซื้อบ้านกับธนาคาร iBank นั่นก็หมายความว่าผ่อนกับธนาคาร iBank แล้วครับนี่คือหลักการของอัลอิสลามที่จะผ่อนบ้านของพี่น้องพี่น้องเชิญชวนพี่น้องที่ยังไม่ได้ไปดูเชิญเยือนพี่น้องที่กำลังรอการตัดสินใจที่จะซื้อบ้านหมู่บ้านไทยมุสลิมอันนี้นะครับเป้าหมายของเราจริงๆพี่น้องก็คือกำไรที่จะได้มาเอามาดูแลเด็กกำพร้าดูแลเด็กยากจนดูแลคนพิการดูแลทุนการศึกษาพี่น้องนี่คือกำไรที่เราทำซึ่งเราอาจจะทำงานผิดรูปแบบกับคนอื่นเขานะครับเพราะว่าการทำงานการกุศลที่ผมทราบทั่วไปก็คือการขอบริจาค แต่พี่น้องจะสังเกตว่า มูลนิธิฮัมซะห์ TMTV จะขอบริจาคน้อยมากเพื่อการรักษา TMTV นะครับ TMTV นั้นไม่ใช่หยิ่งยโสหรือว่าไม่ใช่รวยหรือไม่ใช่อะไรหรอกครับแต่เราพยายามมีศักดิ์ศรีของตัวเองเราต้องการสร้างศักดิ์ศรีให้กับมุสลิมเราต้องการให้มุสลิมนั้นถ้าเป็นไปได้ให้เป็นมือบนได้ทั้งหมด นั่นคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้นเมื่อเราสอนให้ประชาชน ให้มีจิตใจ โอบอ้อมอารีเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นหมายความว่าเราต้องทำตัวของเราเองให้พี่น้องเห็นว่า TMTV นั้น ตั้งขึ้นมาเพื่อดะวะห์อิสลามเพื่อสอนอัลอิสลามให้กับพี่น้องความถูกต้องสอน เขาเรียกซุนนะห์ให้กับพี่น้องความถูกต้องของการ ปฏิบัติ อัลอิสลามนะครับการทำอิบาดะห์การอะไรก็แล้วแต่และทำตัวอย่างให้พี่น้องเห็นว่าสิ่งที่เราอยากจะให้พี่น้องเห็นก็คือการมีจิตอาสาการมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นซึ่งอัลลอฮ์สั่งไว้อยู่แล้วนะครับเราไม่ใช่ดูแลตัวเราเองอย่างเดียวเราต้องอัลลอฮ์สั่งให้ดูแลสังคมด้วยนะครับถึงมีระบบซะกาตขึ้นมา แต่ถามว่าระบบซะกาตนั้นพอไหมครับผมว่ามัน สำหรับอัลลอฮ์นั้นพอแน่นอนอยู่แล้วแต่เราคิดว่าเราถ้าหากให้ได้มากกว่าระบบซะกาตยิ่งดีใหญ่อย่างเช่นการเข้ามามีส่วนร่วมอย่างผมย้อนกลับไปกับกองทุนออมทรัพย์อิสลาม TMTV นะครับที่เติบโตมาด้วยอย่างความว่องไวและทำให้หลายคนตกใจว่า300ล้านระดมมาได้อย่างไรภายในปีกว่าๆและอีก300ล้านที่สองนั้นปิด เพียง8เดือนกว่าๆเราดูแลเงินของพี่น้อง ของคนไทยนะครับ300หรือเกือบ400ล้านแล้วก็ดูแลเงินของต่างประเทศที่ให้ความไว้วางใจเราอีกประมาณ200กว่าล้าน600ล้านอยู่ภายใต้การดูแลของเราและพี่น้องผมขอสัญญาว่าเงินทองของพี่น้องเราที่มีอยู่กับเรานั้นที่อยู่กับเรานั้นผมจะใช้ ให้ตามหลักการอัลอิสลาม 100% ไม่ใช่ 99% นะครับ 100% นั่นหมายความว่าเรื่องดอกเบี้ยเราจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องการ ทำธุรกิจ ที่ไม่ฮาลาลก็จะไม่ทำก็สองอย่างเนี่ยนะครับพี่น้องหากเรารู้จักว่าอะไรฮาลาลอะไรฮารอมแล้วเราเลือกจัดให้ถูกต้องสิ่งที่เราจะได้มาก็คือความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำให้เรานั้นเดินไปได้ด้วยความสง่างามเมื่อเรา อัลลอฮ์รักเราเนี่ยแหละครับพี่น้องทำตัวให้อัลลอฮ์รักเราต้องการทำตัวของเรานี้ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราให้มากที่สุดนั่นหมายความว่าเราต้องช่วยเหลือสังคมให้มากที่สุดเมื่อสังคมให้ช่วยเหลือสังคมมากเท่าไหร่ช่วย10อัลลอฮ์ให้เป็นร้อยหากช่วยร้อยอัลลอฮ์ให้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนี่คือสิ่งที่พวกเราทีมงานที่มูลนิธิฮัมซะห์เชื่อว่าถ้าเราทำความดีถ้าเราช่วยเหลือ จำนวนมากเท่าไหร่ใช้จำนวนเงินมากเท่าไหร่ดูแลจำคน เด็กกำพร้าคนยากจนได้มากเท่าไหร่ให้ทุนการศึกษาได้มากเท่าไหร่อัลลอฮ์ก็จะให้ มากกว่านั้นหลายเท่าตัวหลายสิบเท่าตัวหลายร้อยเท่าตัวเราหวังว่าเช่นนั้นแต่สิ่งที่บทพิสูจน์ที่ผ่านมา3ปีกว่าๆเกือบ4ปีแล้วนี้ มันเป็นบทพิสูจน์ แน่นอนแล้วว่าอัลลอฮ์ช่วยเราเต็มที่นะครับผมขอชูกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้ มูลนิธิฮัมซะห์ TMTV และโรงเรียนศาสนูปถัมภ์นั้นเดินไปได้ด้วยดีด้วยการช่วยเหลือของพี่น้องนะครับไม่ใช่ด้วยตัวของเราเองนะครับที่เราเดินไปได้ด้วยดีนั้นเพราะพี่น้องมีส่วนร่วมในการผลักดันให้มันเกิดขึ้น แน่นอนจากการอนุมัติ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ดลใจพี่น้องให้เอาเงินของพี่น้องส่วนหนึ่งมาเก็บไว้กับเราเพื่อให้เรานั้นเอาไปลงทุนเพื่อพัฒนาสิ่งที่ผมเล่าไปให้พี่น้องฟัง ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่น้องผมขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เรายังมีการงานที่จะต้องทำต่อไปนะครับพี่น้องเราไม่ได้หยุดเพียงว่าการลงทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วหลายโครงการเริ่มที่จะเห็นผลมีรายได้เข้ามาแล้วเรื่อง3สมุดไม่ต้องพูดนะครับ3ล้านกว่าบาททุกเดือนอันนั้นเป็นเรื่องปกติที่ พูดไปก็พี่น้องเบื่อแล้วนะครับแต่ว่าเรามีโครงการอื่นหมู่บ้านจัดสรรเริ่มเข้ามามีคนมาจองมีคนมาจ่ายเงินดาวเพราะงั้นโอกาสต่อไปสร้างเสร็จเราโอนให้กับธนาคารธนาคารก็จะให้เงินก้อนใหญ่เรามาจะ3ล้านต่อหลังหรือจะ4ล้านต่อหลังเราก็จะได้เข้ามาพี่น้อง ผมมีความหวัง และมีความรู้สึกว่าขณะนี้ทุกอย่างเริ่มลงตัว รายได้ต่างๆเริ่มเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับฟาร์มไก่ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อาหรับทำจบไปแล้วก็รอให้ทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ไม่เกิน2เดือนก็น่าจะเห็นผลเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามกราเราก็น่าจะเห็นรายได้ก้อนแรกเข้ามาจาก โรงไก่นะครับพี่น้องมีเรื่องเล่าให้อีก แจ้งให้พี่น้องทราบนะครับขณะนี้เราตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งบริษัทชื่อว่าฮัมซะเทรดดิ้งนะครับทำงานกับคุณชาญชัยอีกส่วนร่วมหนึ่งนะครับนอกเหนือจากฮัมซะธรรมะเกษตรพี่น้อง แจ้งนิดนึงนะครับที่เราเคยพูดว่า TMTV ธรรมะเกษตรนั้นเราเปลี่ยนชื่อเป็นฮัมซะธรรมะเกษตรนะครับอันนั้นจะเสร็จเรียบร้อยเรื่องฟาร์มไก่เรื่องการเลี้ยงไก่ เราจดบริษัทอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมาเรื่องการ เชือดไก่นะครับขายไก่แล้วก็เชือดไก่เดี๋ยวเชือดไก่นี่ อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ตั้งฮัมซะเทรดดิ้งขึ้นมานั้นก็มีคุณชาญชัยถือหุ้นอยู่ 50% แล้วก็มีมูลนิธิฮัมซะถือหุ้นอยู่อีก 50% เพื่อทำการค้านะครับพี่น้องต่อไปนี้พี่น้อง สนใจที่อยากจะซื้อไก่นะครับผมว่าไม่เกินอีก10วันนับจากนี้ไปนะครับผม จะกลับมาจากดูไบวันที่28นะครับก็ หลังจากนั้นก็จะน่ามีโอกาสที่จะพาโต๊ะครูของเราไปโรงเชือด ไปถ่ายทำที่โรงเชือดไปดูเรื่องโรงเชือดว่าฮาลาล 100% ขนาดไหนนะครับมีโต๊ะครูของเราจะเข้าไปเป็นสักขีพยานและดูแลความเรียบร้อยเรื่องฮาลาลของเรื่องโรงเชือด จบเรียบร้อยก็จะเปิดขายไก่ เป็นทางการอินชาอัลลอฮ์นะครับผมว่าน่าจะต้น เดือนหน้านะครับไม่ใช่ต้นปีหน้าต้นเดือนหน้าก็คือธันวานะครับหลังจากเราเข้าไปดูโรงงานเรียบร้อยแล้วโรงเชือดเรียบร้อยแล้ว Verify Certify เรียบร้อยแล้วว่าฮาลาล 100% โต๊ะครูของเราบอกว่าใช่ก็เราก็จะเปิดขายเป็นทางการขณะนี้มีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับจากอังกฤษมีออเดอร์เข้ามาจากแอฟริกามีออเดอร์เข้ามาจาก หลายๆที่นะครับดูไบเริ่มเกิดแล้วนะครับอ้าวพอพูดถึงดูไบพี่น้องผมตอนนี้ออฟฟิศเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับชื่อว่าฮัมซะ Hamza Foundation International ที่เรียกว่าสั้นๆว่า HFI ชื่อบริษัทนะครับ HFI อยู่ที่ประเทศดูไบมีคนต่างชาติ เข้าหุ้นอยู่ถือหุ้นอยู่ 50% แล้วก็ของเราเองก็ 50% นั่นคือที่เกิดขึ้นนะครับแจ้งให้ทราบ เปิดเพื่อทำอะไรครับพี่น้องเราเปิดเพื่อค้าขาย ที่ผมบอกพี่น้องไปว่าผมไป หาตลาดก็คือ1ไปเปิดบริษัทซึ่งจะสั่งของเข้าไปจากประเทศไทยนะครับ เอาไปลงทำการตลาดในดูไบแล้วก็ Middle East ทั้งหมดรวมถึงแอฟริกาด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆแล้วนะครับผมเพิ่งจะ จดทะเบียนได้ประมาณสัก3 วันที่แล้วนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศดูไบสำหรับของมูลนิธิฮัมซะห์พี่น้องการทำงานลักษณะนี้เป็นภาพกว้างนะครับเราไม่ได้ทำงาน อย่างเดียวหรือแบบเดียวเพราะว่าการทำงานอยู่อย่างเดียวถ้าขาดทุนมันขาดทุน ทั้งหมดเลย เพราะงั้น เราทำงานเราวางเราเก็บไข่ไว้ในหลายบาสเกตในหลายตะกร้านะครับตะกร้าหนึ่งหล่นแตกอีกตะกร้าหนึ่งก็ยังทำกำไรให้ได้เขาเรียกว่าวิธีการกระจายความเสี่ยงในการทำธุรกิจนะครับทฤษฎีนี้ก็โต้เถียงกันบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันต้องทำอย่างหนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าผมถือทฤษฎีการกระจายความเสี่ยงในการลงทุน โดยการใช้เงินของพี่น้องนะครับก็ผมก็ใช้ วิธีการทำหลายๆอย่างแล้วก็เพื่อเมื่อเกิดความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งมันก็จะไปเอื้ออีกอย่างหนึ่งและก็จะไปยื้อเอื้ออีกอย่างหนึ่งความไวมันจะเกิดขึ้นนะครับถามว่ามันหนักไหมครับมันเหนื่อยไหมครับมันเหนื่อยมากกว่าการทำงานอย่างเดียวมันเหนื่อยถ้าหากเปิด2อย่างก็เหนื่อย2เท่าถ้าเปิด3อย่างก็เหนื่อย3เท่าถ้าเปิด4กิจการ5กิจการ10กิจการก็เหนื่อย10เท่าตัว แต่ว่าความว่องไวนั้นมันก็ว่องไวกว่า10เท่าตัวนั่นหมายความว่าหากเราใช้ ตั้งบริษัททำอยู่อย่างเดียว1ปีเสร็จ ปีที่2ตั้งใหม่ก็อีก2ปีได้2 ปี2บริษัท3ปี3บริษัทถ้าทำแบบนี้10ปีถึงจะได้10บริษัทแต่เราภายใน2ปีหรือ3ปีเรามี10บริษัทถ้าทุกอย่าง ดีหมดอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าอะไรที่จะขาดทุนบ้างก็อัลฮัมดุลิลละห์ไม่ใช่ปัญหาเพราะมันจะ balance กันนั่นคือวิธีคิดของผมนะครับแล้วก็ของคนอื่นก็คิดแบบคนอื่นเราก็รับสภาพคนอื่นคิดยังไงก็ใช่ครับท่านมีสิทธิ์คิดว่าน่าจะทำอย่างเดียวแล้วก็ให้มันจบไปก่อนหรือว่าผมก็ขอสงวนสิทธิ์ในการคิดแล้วก็การเดินนอกกรอบของผมนะครับพี่น้องผมทำธุรกิจนอกกรอบจริงๆเมื่อนอกกรอบเมื่ออัลลอฮ์ผสมกับการที่อัลลอฮ์อนุมัติให้เกิดขึ้นมันก็ไวแบบนี้แหละครับพอไวแบบนี้พี่น้องหลายคนก็ตกใจว่าทำไมมันเป็นเช่นนี้ทำไมมันไวเหลือเกินมันเป็นของจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นของปลอมหรือมันเป็นของหลอกลวงก็พี่น้องก็ดูไปเรื่อยๆนะครับตอนก่อนนั้นบอกว่าหมู่บ้านไม่ใช่ของจริงก็ตอนนี้เกิดของจริงแล้วนะครับหลายๆอย่างสามสมุทรไม่ใช่ของจริงอ้าวก็ของจริงแล้วนะครับโรงแรมไม่ใช่ของจริงก็ของจริงแล้วนะครับฟาร์มไก่บอกจับต้องไม่ได้ก็จับต้องได้ทั้งหมด ต่อไปก็คือโรงเชือดโรงเชือดต่อไปก็เดี๋ยวจะเล่าไปอนาคตต่อไปแล้วกันนะครับว่าเรื่องโรงเชือดแต่กลับมาเรื่องโรงพยาบาลก่อนพี่น้องเราเปิด คลินิกสหคลินิกเป็นทางการวันที่17เดือน ตุลา มีหมอแวเป็นหัวหน้าใหญ่มีหมอพรมีทีมงานฝังเข็มมีหมอเกรดมีหลายๆท่าน เข้ามาผลักดัน วิชาชีพต่างๆนะครับการรักษาแบบทันสมัยแบบเขาเรียกว่า modern medicine แล้วก็ เขาเรียก traditional medicine ก็คือนวดบ้างอย่างเช่นหมอยุทธนะครับก็นวดแล้วก็ ประสิทธิภาพดีมากขณะนี้ใครจะมานวด ใครที่มานวดผมว่า 95% ผมจะไม่ว่า 100% นะครับ 95% สำเร็จ อามัดคุณอามัดที่เป็นหุ้นส่วนของเราจากดูไบ นี่แหละครับเจ็บหลังนี่แหละครับที่จะต้องเข้าผ่าตัดหมอบอกต้องผ่าตัดใช้เงินประมาณ 300,000 ผมก็บอกว่ามารักษาที่นี่ให้หมอยุทธรักษา3วันแล้วขอแค่ 3,000 ไม่ใช่ 300,000 สรุปแล้วหายหมดแล้วนะครับหายเรียบร้อยแล้วเราเปิดโครงการวันที่17เดือนตุลาเราเข้ามาเดือนพฤศจิการงานเรารายได้ของ การแพทย์เริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากหมอแวเข้ามาแล้ว เปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเพิ่มอะไรเข้ามา พี่น้องเราเริ่มมีรายได้แล้วนะครับเราก็หวังว่าเราจะเห็นกำไรภายในไวๆนี้เพราะงั้นเรื่องมุชารักะห์ของพี่น้องนะครับที่ลงทุนกับการแพทย์นั้นผมว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าไม่ติดลบในสิ้นปีนี้ถ้าทำบัญชีแล้วไม่ติดลบ ก็หวังว่าจะมีกำไรบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเมื่อเปิดตั้งแต่เดือนเมษาที่แล้วนะครับก็รายได้ก็ไม่มีก็ขาดทุนเดือนหนึ่งหลายสตังค์นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอันนั้นไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่มาเรียกร้องให้พี่น้องขาดทุนแล้วพี่น้องต้องมาจ่ายนะครับพี่น้องมุชารักะห์นั้นหลักการจริงๆคือขาดทุนก็ขาดทุนด้วยกันกำไรก็กำไรด้วยกันแต่เราเมื่อขาดทุนปีนี้ถ้าจะต้องมีการขาดทุนปีนี้เราก็ไม่ไปบอกว่าพี่น้องเราขาดทุนเอาสตังค์มาเพิ่มเราคงไม่พูดแบบนั้นเพราะว่าโอกาสที่จะทำกำไรของการแพทย์นั้นมหาศาลจริงๆพี่น้องเริ่มต้นการแพทย์เราขาดทุนประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วประมาณ ที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วหลังจากเราเริ่มมันก็เริ่มมีกำไรเข้ามาแล้วเราเห็นแล้วว่ารายได้ จะพอกับรายจ่าย แล้วหลังจากนั้นปีหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับเมื่อ สหคลินิกที่2เปิดนะครับซึ่งเรา เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็นฮัมซะ Mini Hospital โรงพยาบาลฮัมซะ โรงแรมเขาเรียก นั่นแหละครับ Mini Hospital นะครับที่ หนองจอกพี่น้องเรากำลังก่อสร้างนะครับขณะนี้พื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฐานของ พื้นฐาน เสาเข็มพี่น้องเห็นเสาเข็มนะครับเสาเข็มลงเรียบร้อยเทเรียบร้อยแล้วขณะนี้กำลังจะวางคานนะครับเขาเรียกคานคอดินอาจจะเรียกว่าคานคอดินนะครับคานคอดินเสร็จแล้วก็ใส่เสาแล้วก็ใส่หลังคา เป้าหมายที่จะเปิดนะครับพี่น้องกำหนดไว้แล้วนะครับวันที่17เดือนกุมภา Mini Hospital 6 เตียงก็จะเปิดที่นั่นผมว่าตรงนี้แหละครับจะเป็นแหล่งทำเงินเพราะว่าหลายคนเดินมายืนดูเลยมาพูดเดินมาบอกว่าตรงนี้น่าจะเปิดตั้งนานแล้ว แต่ว่าความสนใจเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับพี่น้องแจ้งให้ทราบเลยนะครับ17กุมภา เราจะเปิดโครงการนี้โดยจะมี อาหรับ มาร่วมเปิดงานเหมือนกับหมู่บ้าน เหมือนกับการเปิดตัวของหมู่บ้านแล้วครับอาหรับก็จะเข้ามาร่วมถามว่าอ้าวทำไมอาหรับมายุ่งอะไรอีกแล้วครับเราเริ่มขายหุ้นให้กับประเทศอาหรับแล้วนะครับผม บอกจริงๆก็ได้เงินมาส่วนหนึ่งแล้วมีการออกใบหุ้นให้กับอาหรับเรียบร้อยไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ผมกำลังดำเนินการรณรงค์กับประเทศอาหรับนะครับก็มีทั้งที่ดูไบมีกาตาร์มี โอมานมี กูเวต แถวนั้นนะครับแถว Middle East เพื่อรณรงค์ สร้างโรงพยาบาล ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาล100 เตียงนะครับ100 เตียง แถวหนองจอกแล้วครับโรงพยาบาล100 เตียงนี้ก็ทั้งหมดนี่นะครับพี่น้องโรงพยาบาล100 เตียงนี้จะเปิดวันที่17เดือนกุมภาอีก2 ปี บวกจากนี้ไปก็น่าจะเป็นตอนนี้57ก็59ปี59ก็จะเปิดโรงพยาบาลขณะนี้เริ่มรณรงค์หาเงินทุนจากต่างประเทศแล้วนะครับพี่น้องไม่ได้ทิ้งพี่น้องในประเทศไทยนะครับพี่น้องในประเทศไทยถ้าสนใจที่จะเข้ามาร่วมทำมุชาระกะห์ทำ โรงพยาบาลกับเราเชิญชวนนะครับหุ้นละ 20,000 บาทอย่างเดิมขณะนี้เราเพิ่มหุ้นทั้งหมดเป็น 15,000 หุ้นนะครับคูณ 2,000 ก็ประมาณ300 ล้าน300 ล้านนี่รวมอะไรบ้างนะครับก็รวมสหคลินิกของพี่น้องที่มีอยู่ในขณะนี้แล้ว รวม รายได้ของ ฮัมซะมินิฮอสพิทอลที่หนองจอก อีก2 เดือนข้างหน้าและก็จะรวมรายได้ของโรงพยาบาล100 เตียงซึ่งจะเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับ ที่หนองจอกก็นี่คือภาพรวมของ ฮัมซะ International Hospital ซึ่งเริ่มมาจากคลินิกก็คือสหคลินิก TMTV Poly Clinic นะครับแล้วก็จะเป็นฮัมซะ Mini Hospital ที่หนองจอกแล้วก็จะมีฮัมซะ International Hospital ที่หนองจอก100 เตียงนี่คือบริษัทเดียวนะครับอยู่ภายใต้บริษัทเดียวเพราะงั้นถามว่าปีนี้มีปันผลไหมอาจจะไม่มีปันผล ปีหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับปันผลผมว่าเห็นแน่นอน 6-7% ปีต่อไปหลังจากเปิดโรงพยาบาล ปีต่อไปผมมองเห็น 12-15% แล้วปีต่อไปคือปีที่ 4ผมมองเห็น20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ การแบ่งรายได้ผมมองมากถึงขนาดนี้พี่น้องถ้าเรามีรีสอร์ทแบบนี้มีโรงพยาบาลแบบนี้อาหรับมาแน่นอนอาหรับ 300,000 กว่าชีวิตหักมาอยู่แค่เราแค่ 10% คือ 30,000 นะครับหรือว่าแค่ 1% แค่ 3,000 คนอัลฮัมดุลิลละห์แล้วนะครับ 3,000 คนต่อปีนี่เขาบอกว่าอาหรับใช้เงิน average 10 ล้านในการรักษาตัวมาอยู่กับเรา300 คนพี่น้อง พอกินพอใช้เงินปันผลได้มากแน่นอนเพราะงั้นอาหรับเขาตัดสินใจว่าเขาจะมาลง ร่วมทุนกับเราเขาเรียกมุชารากะนะครับเพื่อทำโรงพยาบาลผมก็เชิญชวนพี่น้องทำโรงพยาบาลเรา จะเปิดเราขณะนี้ให้กอง พรุ่งนี้อีก2 วันเนี่ยครับจะมีการสอบให้นักเรียนเตรียมการเป็นแพทย์แล้วนะครับหมอแวร์กำลังขมักเขม้นในการที่จัดการเรื่องนี้อยู่นะครับก็ทำอยู่ โรงเรียนพยาบาลของคุณสมศรีคุณหญิงสมศรีนะครับ ก็กำลังจะเปิด ไม่ไวๆนี้แหละครับตอนนี้ บันไดหนีไฟ บันไดลิงที่หนีไฟที่ตามกฎระเบียบที่บอกว่าจะต้องทำเพิ่มก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มองเห็น โรงเรียนการแพทย์ที่เรียกว่าโรงเรียนมูลนิธิฮัมซะห์บริบาล พี่น้องอาจจะเพิ่งจะได้ยินชื่อหรืออาจจะได้ยินมาบ้างแล้วก็คือจะอยู่ที่ศาสนูปถัมภ์แล้วครับฝึกลูกหลานของท่านให้เป็นผู้ช่วยพยาบาล เราเตรียม แพทย์ให้ลูกหลานของท่านเป็นแพทย์ก็ที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์นะครับที่เรียกว่า Triple S Program นะครับเริ่มปีหน้า ปีหน้าก็เหมือนกันเราก็เริ่มโรงเรียนพยาบาลนะครับที่เรียกว่าโรงเรียนมูลนิธิฮัมซะห์บริบาลโดยมีคุณสมศรีเป็นผู้ดูแลนะครับเราเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อให้เกิดผลดีกับทุกคนนะครับพี่น้องมีอีกเรื่องหนึ่ง LG ผมหมดเวลาจริงๆแต่ว่าเรามี LG เดี๋ยวผมมีโอกาส ในโอกาสต่างๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่น้องฟังเราเซ็นสัญญากับ LG แล้วนะครับเพื่อมาลงโฆษณาและขายทีวีบนช่องของเรา47 นิ้ว ราคา10,000 กว่าบาท ลดจากราคาต่าง ในตลาด 30,000 กว่านะครับแต่ที่ซื้อผ่าน TMTV 10,000 กว่าบาทพี่น้องหมดเวลาจริงๆเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ในอนาคตต่อไปกับ LG นะครับ LG จะมีเงินสนับสนุนให้กับทาง TMTV ได้พอสมควรใน อนาคตสั้นๆนี้นะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
وين أيامنا وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.